สวัสดีค่ะ เด็กๆเป็นไงบ้างคะ หยุดไปหนึ่งอาทิตย์นะคะของครูมาเจอกันในวันศุกร์ทุกวันศุกร์เลยนะคะขอชื่นชมในส่วนของน้องระดับชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะที่ได้ส่งงานเข้ามานะคะ ในคาบที่แล้วคุณครูทบทวนในส่วนของเนื้อหานะคะก็คือครอบครัวของฉันใช่ไหมลูกคุณครูได้สอนในส่วนของเรื่องครอบครัวไปหลายคนนะคะ ทำการบ้านส่งมาแล้วก็ทำมาได้ดีมากขอชื่นชมนะคะ ในส่วนของครอบครัวนะคะ ส่วนประกอบของครอบครัวหรือว่าสมาชิกในครอบครัวนะคะหลายคนตอบมาได้ถูกต้องชัดเจนแล้วก็วาดภาพมาสวยงามมากนะคะ มีทั้งครอบครัวเดี่ยวแล้วก็ครอบครัวขยายบางคนในแต่ละครอบครัวนะคะมีปู่ย่าตายายร่วมเข้ามาด้วยซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าครอบครัวขยายนั่นเองนะคะแต่บางคนก็ แต่ละครอบครัวก็มีพ่อแม่ลูกแค่นั้นแล้วก็พี่นะคะก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดี่ยวหรือครอบครัวขนาดเล็กนะคะก็ลูกๆหลายคนได้ส่ง การบ้านมานะคะเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ถูกต้องชัดเจนขอชื่นชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาดูกันในเรื่องเกี่ยวกับความพอใจในตนเองนะคะทีนี้ความพอใจในตนเองเนี่ยมันคืออะไรน้องมาดูกันก็คือเข้าใจตนเองนั่นเองนะคะ เราต้องรู้นะคะจุดเด่นจุดด้อยของตัวเรานะคะเขาบอกว่าจงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะอ่ะน้องดูนะคะตามรูปภาพนะคะ มีเด็กชายตุลากับเด็กชายใครคะลูกดีเรกเห็นไหมคะน้องดูสิคะว่าอ่าสองภาพนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรตอบได้ไหมคะ เห็นหรือยังคะลูกเด็กชายดีเรกเป็นยังไงคะดีเรกนุ่งกางเกงสีอะไรเอ่ยอ่าใช่ค่ะดีเรกนุ่งกางเกงสีเขียวส่วนตุลาล่ะคะลูก ตุลานุ่งกางเกงสีฟ้านั่นเองอ่ะสองคนนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรคะตอบได้ไหมคะ อ่าใช่ค่ะความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยทำไมคะ ดีเรก รูปร่างเป็นยังไงคะลูกรูปร่างอ้วนนะคะสมบูรณ์นะคะอ้วนสมบูรณ์นะคะใส่เสื้อสีส้มเห็นไหมคะอ่ายิ้มแย้มแจ่มใสนี่คือดีเรกอ่ะทีนี้น้องมาดูเด็กชายตุลาน้องตุลาเป็นยังไงคะ ตุลาเป็นยังไงเอ่ยตัวเล็กผอมนี่คือความแตกต่างของแต่ละคนซึ่งบุคคลแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอันนี้แค่ด้านร่างกายที่ลูกเห็นได้ชัดนะคะน้องสังเกตภาพเด็กทั้งสองคนนี้แล้วบอกว่าเด็กทั้งสองคนมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรหลายคนก็ตอบได้นะคะอ่ะคิดคิดคิด ผอมนะคะอ้วนผอมสองคนนะคะก็บอกว่าทุกคนมีสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบและภาคภูมิใจในตนเองนะคะซึ่งถ้าเรายอมรับและเข้าใจตัวเราเนี่ยเราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขจริงไหมคะ ถ้าเราตัวเล็กตัวผอมถ้าเราไม่อยากผอมนะคะเราก็ต้องปรับปรุงตัวเองก็ให้รับประทานอาหารให้ตัวโตขึ้นใช่ไหมคะในส่วนของคนที่รูปร่างใหญ่ถ้าเรายังไม่พอใจนะคะเราก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ก็คือโดยการลดอาหารนั่นเองนะคะอันนี้ในส่วนของความพอใจนะคะในตนเอง หรือว่าเข้าใจตนเองนั่นเองนะคะอ่าลูกดูนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าในส่วนของ ความภาคภูมิใจในตนเองนะคะความภาคภูมิใจในตนเองเป็นยังไงบ้างคะ ตัวเราเนี่ยน้องลองนึกดูว่าเรามีความภาคภูมิใจในตัวเองอย่างไรบ้าง นะคะบางคนบอกว่าอุ้ยหนูสวยค่ะหนูผมสวยหนูปากสวยหนูมีหุ่นดีบางคนบอกว่าหนูเรียนเก่งหนูไม่สวยก็จริงแต่หนูเรียนเก่งมีน้ำใจนะคะนี่คือความต่างของแต่ละคนใช่ไหมคะอ่ะทีนี้น้องดูนะคะความภาคภูมิใจของตนเอง นะคะความภาคภูมิใจในตนเองเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดีต่อตัวเองนะคะถ้าเมื่อไหร่เราเกิดไม่ภาคภูมิใจเราทำให้เราตัวเราเครียดได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราภูมิใจในตัวเองเราก็มีความรู้สึกดีต่อตนเองเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเองมากนะคะมากขึ้นนะคะซึ่งคุณค่านั้นนะคะก็บอกว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาจริงไหมคะอ่าคุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาหรือว่าฐานะแต่จะขึ้นอยู่กับอะไรคะลูก การทำความดีเห็นไหมคะการทำความดีนี้คือเป็นคุณค่าของแต่ละคนนะคะรู้จักยกย่องให้เกียรติตนและก็คนอื่นด้วยนะคะไม่ดูถูกดูหมิ่นคนอื่นหรือว่าผู้อื่นนั่นเองนะคะ ดูนะคะลักษณะของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะน้องดูลักษณะของเรานะคะรูปร่างอ่าน้องตอบตัวเองเลยว่ามีรูปร่างอ้วนหรือผอมว่าสมส่วน ไม่ว่าลูกจะอยู่อ้วนผอมหรือสมส่วนก็ขอให้ภูมิใจในตนเองและก็รู้จักตนเองนะคะนิสัยล่ะคะนิสัยเป็นยังไงบ้างอ่าบางคนนิสัยร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสชอบร้องเพลงนะคะชอบวาดภาพ เล่นกีฬาก็เก่งใจดีนะคะขยันนะคะขี้อายไหมมั่นใจหรือเปล่าให้น้องศึกษาตัวเองนะคะอันนี้ให้รู้จักตัวเองเพราะคุณครูบอกเลยว่าคนเราเนี่ยมันมีดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีดีไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งรูปร่างหน้าตาลักษณะนิสัยนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะลองตอบคำถามตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลักษณะอย่างไรนะคะหรืออ่ะเมื่อรู้จักตัวเองเสร็จแล้วลองสังเกตเพื่อนๆนะคะนักเรียนลองสังเกตเพื่อนๆสิว่าแต่ละคนมีลักษณะอย่างไรบ้าง ใช่ไหมคะเพื่อนเราในห้องเรียนเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างตั้งแต่รูปร่างหน้าตาสีผิวน้ำใจนะคะขยันไหมขี้อายหรือเปล่าให้ศึกษาเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนที่เราศึกษาเนี่ยนะคะลูกก็รู้ว่ามีลักษณะเหมือนกับเราไหมนะคะความแตกต่างของแต่ละคนนะคะลูกทำให้คนเราที่มีลักษณะไม่เหมือนกันเหมือนที่คุณครูบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายจิตใจนะคะ ความขยันความอดทนนะคะ แต่ละคนก็จะมีแตกต่างกันไปนะคะ ความแตกต่างของแต่ละคนทำให้เรามีลักษณะที่เป็นยังไงคะลูกไม่เหมือนกันนั่นเอง นะคะทำให้เรามีความภาคภูมิใจในตนเองเราจึงควรพัฒนาตนเองให้เป็นยังไงคะลูกให้ดียิ่งขึ้นเหมือนที่คุณครูบอกว่าสิ่งไหนที่เรายังไม่ดีเราเป็นคนขี้อายแล้วก็สร้างความมั่นใจให้ ตัวเองมากขึ้นนะคะเราอ้วน อ้วนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีอาจจะทำให้เกิดโรคได้ง่ายกว่าคนไม่อ้วนเราก็อาจจะลดน้ำหนักนิดนึงนะคะก็พยายามในสิ่งที่ ไม่ดีนะคะแล้วก็ปรับตัวเองให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะแต่ทุกอย่างเนี่ยก็บอกว่าถ้าเรารู้จักยอมรับตัวเองเราจะอยู่ร่วมกันหรือจะอยู่ในสังคมได้เป็นยังไงคะ เราไม่เครียดเราเป็นแบบนี้เราชอบแบบนี้เราพอใจแบบนี้เราก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะมาดูต่อนะคะลูกว่าลักษณะ นะคะ ความพอใจในตัวเองหรือว่ารู้จักตนเองที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะถ้าเรามีในตัวเองอยู่แล้วแต่ที่เป็นลักษณะที่ดีหรือว่าไม่ดีมันแตกต่างกันตรงไหนอย่างไรอ่ะน้องมาดูตัวอย่างนะคะลักษณะที่ดีของคนเราเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะเยอะแยะมากมายเลยลักษณะที่ดีทีนี้นะคะเช่นนะคะลักษณะที่ดีของแต่ละคนเหมือนที่คุณครูบอกนะคะเป็นสิ่งที่เราชอบไหมคะชอบสิ่งไหนที่เราดีเราก็ชอบและก็มีความภาคภูมิใจนั่นเองนะคะเช่นในส่วนของอารมณ์ดีอันนี้คนที่อารมณ์ดีหน้าไม่บึ้งตึงยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอมีกิริยามารยาทนะคะเรียบร้อยขยันพูดจาไพเราะอยู่กับใครใครๆก็รักนะคะไม่ว่าจะอยู่ในครอบครัวหรือว่าในกลุ่มของเพื่อนๆนะคะก็อยู่อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะเช่นอย่างไรบ้างคะลักษณะที่ดีของเรานะคะคิดว่าหลายคนนะคะคงรู้ตัวเองมีดีในส่วนไหนบ้างนะคะอารมณ์ดีมีวินัยตรงต่อเวลา ซื่อสัตย์ รักความสะอาดรักไหมคะ รักความสะอาดในส่วนของการทำงานหรือว่าห้องนอนของเราทุกอย่างลูกต้องรักษาความสะอาดโดยเฉพาะการแต่งกายก็เหมือนกันชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบไหมคะ ใครบ้างเอ่ยชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะช่วยเหลือสัตว์รักสัตว์อันนี้ก็ถือว่าชอบช่วยเหลือ นะคะลักษณะที่ดีของเรานะคะมีความเชื่อมั่นในตนเองมีไหมคะมีอดทนนะคะอดทนในการทำงานมีความตั้งใจนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส อันนี้ทำได้ง่ายเลยนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะประหยัด เป็นได้ยังคะลูกมีไหมคะประหยัดหลายคนมีนะคะประหยัดรู้จักอดออมโดยเฉพาะนะคะในยุคนี้เราต้องรู้จักประหยัดนะคะกล้าแสดงออกกล้าไหมคะเออกล้านะคะพอคุณครูเรียกปุ๊บหลายคนยกมือตอบกันอ่านะคะไม่ขี้อายนะคะสนุกสนานนะคะ มองโลกในแง่ดีใช่ค่ะนะคะ นะคะใจเย็นใจเย็นไหมคะเวลาเพื่อนอ่าโดนแกล้งนิดๆหน่อยๆหรือว่าเพื่อนไม่ตั้งใจที่จะทำให้เราเกิดอารมณ์ ร้อนหรือว่าฉุนเฉียวขึ้นมาเราก็ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์หรือว่าเป็นคนที่ใจเย็นนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ เมื่อเรามีลักษณะที่ดีแล้วดีมันก็ต้องคู่กับสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมคะถ้าไม่ดีเนี่ยเราต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะสิ่งที่เราไม่ดีเราต้องปรับปรุงแก้ไขเช่นลักษณะอย่างไรบ้างลูกมีในตัวเองไหมลูกมีหรือเปล่านะคะถามตัวเองดูว่าชอบแกล้งเพื่อนมีไหมคะถ้าชอบแกล้งเพื่อนนี้ขอให้ปรับนะคะเฉยชาทำงานเสร็จช้าไม่กระตือรือร้นนะคะพูดโกหกดีไหมคะไม่ดีนะคะพูดโกหกก็ไม่ได้ก็ขอให้ปรับนะคะคุณครูถามพ่อแม่พูดเราก็ต้องเชื่อฟังนะคะขี้เกียจขี้เกียจไม่เอ่ยไม่ขี้เกียจนะคะขี้เกียจดีไหม ไม่ดีนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีดื้อดื้อหรือเปล่าไม่ดื้อนะคะพ่อแม่พูดก็ต้องเชื่อฟังนะคะคุณครูบาอาจารย์พูดก็ต้องเชื่อฟังไม่ดื้อนะคะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมมีไหมคะสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองไม่สนใจมีไหมคะไม่สนใจอะไรเลยไม่ว่าใครจะทำอะไรดูแต่นั่งเล่นแต่โทรศัพท์นั่งเล่นแต่เกมอันนี้ถือว่าไม่สนใจสิ่งแวดล้อมก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ปรับนะคะชอบทะเลาะวิวาทกับคนอื่นมีไหมคะ ไม่มีค่ะนะคะสิ่งดีลูกก็ทราบไปแล้วลักษณะที่ไม่ดีก็ทราบไปแล้วถ้าไม่ดีเราควรต้องแก้ไข นะคะเพราะฉะนั้นขอให้ลูกๆทุกคนนะคะปรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ดีแล้วก็สิ่งไหนที่ดีก็ขอทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็คุณครูนะคะมีการบ้านฝากให้น้องๆด้วยใน เนื้อหาเกี่ยวกับการรู้จักตนเองนะคะเพราะฉะนั้น ต้องพอใจในสิ่ง ที่ตัวเองมีอยู่นะคะเมื่อสิ่งไหนที่มันดีแล้วเราก็ต้องภูมิใจนะคะสิ่งไหนที่มันยังไม่มีก็ขอให้ลูกปรับให้ดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูฝากเนื้อหาไว้แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งด้วยนะคะ มีอะไรซักถามคุณครูค่อยเพิ่มเติมให้ในส่วนของเป็นรายส่วนตัวตามที่ส่งการบ้านเข้ามานะคะลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ